เช้านี้มาตามเงินให้กับหลายๆนักกีฬานะครับโดยเฉพาะวงการเซปักตะกร้อนะครับที่มีการออกไปโพสต์ก่อนหน้านี้ของอดีตนักกีฬา ทีมหญิงของไทยนะครับก็คือคุณพิกุลศรีดำคุณพิกุลเนี่ยเขาได้ติดทีมชาติไทยในชุดเอเชียนเกมนะครับที่กวางโจวเมื่อปี 2010 นะฮะเขามีการโพสต์นะใช้ชื่อ Facebook ว่าปูนาขาเกป่วนแล้วนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าท่านนักการเมืองนักธุรกิจตำรวจทหารข้าราชการช่วยหนูด้วยตอนนี้หนูไม่มีเงินลำบากสุดๆสวัสดีคุณพิกุลครับคุณพิกุลศรีดำอดีตนักตะกร้อทีมชาติไทยนะครับทีมเดี่ยวหญิงชุดเหรียญทองเอเชียนเกม 2010 สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณ
ครับ
สวัส
พิกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพิกุลเห็นบอกว่าคือตอนแรกที่ได้รับเงินรางวัลมาเนี่ยจากการที่เราคว้าเหรียญทองถูกไหมฮะ1 ล้านบาทแล้วเราได้แล้วเขาโอนมาให้แล้วแล้วเราโอนไปให้สมาคมเหรอหรือโอนให้ใครครับ
ค่ะ คนให้ผู้จัดการทีมแล้วก็โค้ชค่ะ
เท่าไหร่ครับโอนไปเท่าไหร่ผู้จัดการทีมแล้ว
ฮะ
ประมาณ1 ล้าน1 ล้านค่ะ
เงินรางวัล1
เอ้า
ล้านที่คุณพิกุลได้คุณพิกุลรับมาแล้วแล้วคุณพิกุลโอนให้ผู้จัดการทีมถูกไหมฮะ
ค่ะคือได้เงินรางวัลมา2 ล้านค่ะเพราะว่าเล่น
อ๋อได้ 2 ล้าน
สองอย่างใช่ค่ะเหรียญ
อ๋อมี
อ๋อสองรายการ
ละล้านเล่น
ทีมเดี่ยว
สองรายการ
สองอย่าง
แล้วก็ทีมชุดถูกไหมฮะอ๋อโอเค
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
โอเค
ใช่ค่ะ
ครับ
คือได้มา2 ล้านก็เลยโอนไป 1 ล้านให้ทางผู้จัดการทีมตอนนั้นโอนไปเป็นค่าอะไรครับ
ค่ะ มันไม่ได้เป็นค่าอะไรก็คือเขาบอกว่าจะได้อยู่ต่อยาวๆแค่นั้นนะคะ
ฮะ
โอ้โห
ได้อะไรนะ
เดี๋ยวก็
จะได้อะไรนะ
จะได้อยู่ต่อยาวๆคืออยู่ทีมชาติยาวๆอย่างนี้เหรอ
ค่ะก็เพื่ออนาคตที่จะได้เล่นต่ออีกยาวค่ะ
คุณพิกุลผมถามนิดนึงก่อนหน้าที่จะไปแข่งขันน่ะ
อ่า
อืม
เขามีการตกลงกันไหมว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมุติว่าคุณได้เหรียญทองเนี่ยคุณจะต้องแบ่งให้กับทั้งนี้ทั้งนี้เป็นสัดส่วน
ครับ
ค่ะ
เท่าไหร่อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะพูดก่อนไปแข่งค่ะพูดตั้งแต่ตอนฝึกซ้อมค่ะ
ว่า ครับพูดว่า
ว่าต้องรู้ต้องแบ่งเท่าโน้นเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นก็แสดงแล้วแต่ว่าตัวเลขที่คุณพิกุลโอนไปนี่คือ 50% คือตกลงไว้ตั้งแต่ตอนแรกหรือเปล่าว่าถ้าได้เงินรางวัลมาต้องแบ่งครึ่งหนึ่งกลับไปให้ทางทีมสตาฟตกลงไว้หรือยังครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือต้องให้แบ่งครึ่งหนึ่งไม่งั้นก็จะไม่ได้เล่นต่อในแมตช์ต่อไป
อ๋อ
โอ้ยคุณพิกุล
แล้วอะไรทำให้ถึงออกมาเรียกร้องตอนนี้นะคะคุณพิกุลคะ
แล้วทำไมต้องปล่อยตั้ง 13 ปีถึงออกมาเรียกร้องตอนนี้ครับ
ไม่ค่ะไม่ใช่ว่าเพิ่งออกมาเรียกร้องตอนนี้ค่ะเรียกร้องตั้งแต่ตอนที่หลุดใหม่ๆไปแล้วแต่ว่าก็คือ
อืม ครับ
ทำอะไรไม่ได้ค่ะเรื่องเงียบไปก็ปล่อยผ่านเลยมาค่ะ
นั่นหมายความว่าจริงๆคุณพิกุลเรียกร้องมาตลอด13 ปี
ค่ะเคยเรียกร้องไปแล้วค่ะตอนที่พ.ศ. 2010ที่เล่นเอเชียนเกมครั้งสุดท้ายค่ะ
ฮะ แล้วตอนนี้ผู้จัด
แต่ก็ไม่ได้มีผลตอบรับอะไร
การทีมและสตาฟโค้ชยังทำงานอยู่ในสมาคมไหมครับ
ทำงานอยู่ค่ะ
โอ้โห
แล้วตอนที่เราหลุดเนี่ยมันเป็นเพราะเราบาดเจ็บหรือว่ามีคนที่เขาเก่งกว่าเราหรือเพียงเพราะอะไรครับทำไมตอนนั้นเราถึงหลุดหรือว่าเราโอนเงินไม่ครบหรือว่ายังไง
เขาเหมือนเขาอยากได้มากกว่าล้านหนึ่ง
ฮะ
อ๋อ
เขาอยากได้มากกว่าล้านหนึ่งไปอีกค่ะก็เลย
เขาอยากได้เท่าไหร่เขาระบุมาไหมคะ
เหมือนเขาอยากได้เพิ่มไปอีก300,000คือทั้งหมดเป็น1.3 ล้าน
อ้าวเดี๋ยวนะคือได้มา2 ล้านโอนไปแล้วล้านหนึ่งเขาอยากได้เพิ่มอีก300,000แต่จริงๆที่จะเรียกขอคืนเนี่ยคุณพิกุลอยากได้คืนมาเท่าไหร่นะ
ค่ะ ก็ถ้าอยากคืนในตอนนี้หนูอยากได้คืนทั้งหมดเลย ว่าระยะเวลามันผ่านมานานมากๆเลย
ก็คือ ผมทำความเข้าใจใหม่นะครับตอนแรกตกลงกันไว้ว่าจะให้ครึ่งหนึ่งก็คือล้านหนึ่งคุณพิกุลยอมให้เพราะคิดว่าจะได้เล่นทีมชาติต่อถูกไหม
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นให้ไปแล้วครึ่งหนึ่งเขา
ใช่ถูกค่ะ
อืม
มาเรียกเพิ่มอีก300,000คราวนี้มันเกินครึ่งแล้ว คุณพิกุลไม่ให้คุณพิกุลไม่ให้คุณพิกุลก็เลยบอกว่านั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณหลุดทีมชาติตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ใช่ ใช่
และพอหลุดแล้วไหนๆหนูก็หลุดแล้วงั้นหนูขอล้านหนึ่งคืนแต่หนู
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ได้ล้านหนึ่งคืนถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้
โอ้โห
ก็พยายามต่อสู้มาก็ไม่เคยได้อะไรเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วตอนนี้คือมีผู้ใหญ่ในวงการตะกร้อได้มีการติดต่อหรือทำความเข้าใจ ในปัจจุบันนี้ไหมฮะ
อืม
ก็มีผู้ใหญ่ที่เคยเป็นอดีตนักตะกร้อทีมชาติค่ะเขาก็พยายามช่วยเหลือค่ะ เพื่อที่จะให้ได้เงินตัวนี้กลับมา
ผมถามนิดนึงคุณพิกุล ที่คุณพิกุลบอกว่าเคยไปแข่งที่เอเชียนเกมแล้วได้เหรียญทองมาสองประเภทเนี่ย ก่อนหน้านี้คือเราได้
ค่ะ
เหรียญทองอะไรมาก่อนไหมครับจากการไปเล่นในนามทีมชาติไม่ว่าจะเป็นซีเกมหรือเอเชียนเกมก่อนอันนี้ไม่เคยเลยใช่ไหมนี่เป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่เราได้รางวัลใหญ่เอาเคยใช่ไหมฮะ
เคยเล่น ครับแล้วก็ ซีเกมที่ลาวค่ะ
อืม
ซีเกมที่ลาวเนี่ยเงื่อนไขมันเป็นแบบนี้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าคุณได้เหรียญรางวัลเงินรางวัลแบ่ง 50-50
ก็เป็นตั้งแต่ม.3 ปีแรกที่หนูเล่นทีมชาติครั้งแรก
คุณพิกุลติ
ทีมชาติครั้งแรกเล่นม.3
ดม.3 ก็แบบ
ค่ะ
นี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
อ้าวแล้วคนอื่นก็คือต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันไหมคะก็คือตกลงกันครึ่งหนึ่งต้องให้เหมือนกันถูกไหมคะ
ครับ อ่ะ ใช่
ก็อาจจะยอดไม่เท่ากันก็ได้หนูไม่รู้
อ๋อแล้วแต่ดีล
รายละเอียดกับเขาแต่ว่าเคยคุยกันตอนนั้นก็เป็นคล้ายๆกันค่ะ
ครับ
ต้องไม่ให้
อืม
อืม
ถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้อยู่ต่อ
โอ้ย
อ่ะครับงั้นการที่ออกมาพูดครั้งนี้คุณพิกุลต้องการอะไรครับต้องการเงินคืนต้องการเรียกร้อง
อ่ะเดี๋ยว
ใช่
ต้องการความช่วยเหลือต้องการอะไรครับ
ต้องการช่วยเหลือเพื่อที่จะได้เอาเงินกลับคืนมา ใช้ <laughs> ลงทุน
เออ
แล้วตอนนั้นน่ะตอนที่คิดว่าหลุดเพราะไม่ให้เงิน300,000นะคะตอนนั้นได้มีการเคลื่อนไหวหรือขยับหรือทำอะไรได้บ้างไหมคะหรือว่าต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้
ก็คือไปที่ไปยื่นหนังสือที่สมาคมแล้วค่ะแต่ว่า เหมือนหนังสือเข้าไม่ถึงอะไรสักอย่างหนูก็
อืม
ต้องได้กลับบ้าน ค่ะ
คุณพิกุลแล้วตอนนี้ทางคุณสืบศักดิ์เขาประสานมายังคุณพิกุลว่ายังไงบ้างครับจะมีการช่วยเหลือหรือเรียกร้องอะไรในทางไหนได้บ้างฮะ
ที่โทรมาให้กำลังใจค่ะแล้วก็ว่าก็พยายามช่วยเหลืออย่างสุดกำลังความสามารถของพี่เขาอยู่ค่ะ
ครับ ครับครับ
เห็นมีการโพสต์เรื่องเลขที่บัญชีด้วยถามตรงๆมีคน เข้ามาช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
โอนไปช่วยบ้างหรือยังครับ
ก็ มีโอนมานิดๆหน่อยๆค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
เอาละเดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องตามกันต่อนะครับคุณพิกุลครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีสอบถามอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมขออนุญาตติดต่อไปก็แล้วกันนะครับวันนี้ให้กำลัง
ครับ
โอเคค่ะ
ใจคุณพิกุลนะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณพิกุลค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งมุมหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเขาก็เดือดร้อนจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติพอถึงวันนี้วันที่เขากำลังมีชีวิตมีครอบครัวเนี่ยเขาก็ต้องการเงินส่วนนี้ไปตั้งหลักครอบครัวไปต่อเติมไปขยายให้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นน่ะ
โอ้ อืม ค่ะ ในวงการกีฬาถามจริงๆนะมันเคยมีเรื่องแบบนี้มานานแล้วปะหมายถึงว่าถ้าเราไม่จ่ายตังค์แล้วเราจะไม่ได้อยู่ต่อเนี่ย
ฮะ ครับผมว่า คือมันเป็นเรื่อง
ผมไม่ทราบจริงๆ
มัน
ผมไม่ทราบจริงแล้วสิ่งที่แอบหวั่นใจเองนะ
เราไม่เคยได้ยินนะเรื่อง เออ
แล้วขอให้สิ่งที่ผมคิดอ่ะมันผิดก็คือผมหวังว่า ในสมาคมกีฬาอื่นจะไม่เป็นแบบนี้
เนี่ยก็เลยแบบอ้าวมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เพราะว่านักกีฬาเขาก็เหนื่อยเขาก็ทุ่มเทบางคนเนี่ยเขาไม่สามารถไปประกอบอาชีพอื่นได้บางคนมันทำอาชีพอื่นมันมีเงินหล่อเลี้ยง
เพราะทำมาตลอดทั้งชีวิตใช่ไหม
ใช่แต่บางคนเขาต้องเล่น
ครับ
อืม
กีฬาอย่างเดียว
อืม
และกีฬาบางกีฬาพูดตรงๆมันไม่ใช่อาชีพที่ทำให้คุณได้เงินเยอะคุณก็
อืม
ใช่
ต้องรอทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ระดับชาติระดับโลกแบบนี้เพื่อให้ได้เงินก้อนมา
อืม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 
ครับ
แล้วแบ่งไปครึ่งหนึ่งมันก็เยอะมากอ่ะ
เออ
อืม
ก็อ่ะเดี๋ยวรอว่าจะมีคำชี้แจงออกมามากกว่านี้ไหม
ไปไม่กล้าพูดต่อ ครับ
แล้วจะออกไปต่อยังไง
มันต้องระวังในการพูดด้วยใช่ไหมคุณฟุกคะอ๋อ
ใช่ครับผมทำงานยากฮะ
ครับ